โดนยิงแล้วฟุบอยู่ ก็เดินไปประมาณสี่คน
แน่ๆเลย เพราะว่า
ยิงฟุบอยู่เขาก็เลยโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่ง
ตอบไม่ถูก
แต่ตามดูบ้านดูอะไร นะ บอกติดต่อได้นะไม่ไม่ได้ ไม่ได้ นะสาหัส
เด็กเขาไผ่นี่แหละครับ ก็ไม่น่าไม่น่าจะคุยยากน่าจะให้ไปมอบตัวได้
เด็กปีนี้
เพราะว่าเพื่อนเพื่อนมันผมรู้จักทุกคน
บอกเข้ามอบตัว
แต่แต่แต่เฟซเฟซเฟซมันได้แล้วแล้วพี่ไม่เป็นไรเก็บเก็บไว้กับเราก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะให้เมียเขาไปที่โรงพักอยู่ไปหาร้อยเวร
กำลังกำลังพยายาม
เดี๋ยวได้กลับมาแล้วค่อยเคลียร์
ระวังรถนะ
ครับหัวร้านหัวร้าน
ใหญ่นะ
แต่ตัวเล็กนะแต่ตัวเล็กตัวไม่ใหญ่ ตัวขนาดเนี้ย
เอาคนนี้เลยมั้งทางนั้นเอ้ยไม่ใช่
หัวหน้าวิน
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพิ่งเขาเพิ่งมามีทะเลาะกันวันนี้ คือเรื่องเงิน ที่ เขาหนูเป็นคนโอนไปเพื่อ
เจ้าของเบอร์ใช่ไหม
พี่กายต้องการเงินสด
แล้วพอพอ
ค่ะเขาโอนไปแล้วแบบ
พอเขาเข้าตรงแล้วเจ้าของเบอร์เนี่ย
ที่หนูฟังนะเขาบอกว่า คนเจ้าของบัญชีอ่ะเขาบอกว่า กดรหัสผิด
ต่อไปต้องดูแล้วนะ
แล้วเขาก็เลยมีปัญหาปากเสียงกันพี่กายต้องการเงินสดไงเพราะโอนไปแล้ว
เราโอนโอนให้ใคร
โอนให้เจ้าของบัญชีเนี่ยคนชื่อออมเนี่ย
คนก่อเหตุ
ใช่
มันมีการหยิบยืมใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่หยิบยืมค่ะ เป็นเงินเงินของหนู
โอนแรกก็โอนได้หน่อยมั้งไม่มี เอ ที เอ็ม ก็โอนได้หน่อย
คือวานให้เขาโอนให้
ใช่คือยืมบัญชีเขาเฉยๆอ่ะคือ
อ๋อ
ในมันอยู่ในบัญชีหนูในเงินอ่ะ
ครับ
แค่นี้แหละค่ะก็
และสาเหตุแค่นั้นเอง
ใช่
อืม
ก็หนูก็มาทราบทราบมาแค่นี้อะค่ะ
ชื่อออมออม เขาวิ่งวินนี้ครับ
เป็นหัวหน้าวินใช่ไหมครับ
ผมมาเป็นหัวหน้าวินครับ แต่ทีนี้ ไม่รู้ผมมาไม่ทัน มาไม่ทัน
ไม่เห็นตอนเกิดเหตุ
ไม่เห็นผมตื่นมาไม่มีใครเลย
เขามีปัญหากันบ่อยครับ
ไม่มีเขาเพิ่งจะมีปัญหากันนี่แหละเพราะผมมาผมก็มาไม่ทันเหมือนกันมาไม่มีใครเลย
ทั้งสองนี่เขาวิ่งวินกันอยู่นะ
เพิ่งมาวิ่ง
ทั้งคู่เลยครับ
เพิ่งคู่
ที่มันมีวัยรุ่นนั่งอยู่กลุ่มเนี่ยสักพักมันก็ไป แต่ผู้หญิงที่ไป บอกไปแล้วเออ
อ๋อ
อยู่นั่นนะ
ครับ ครับ